สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกนะครับ วันนี้ เนื่องจากพระรุ่นเนื้อช่วงนี้ ยังไม่ค่อยออกนะครับวันนี้เราจึงมารีวิว รุ่น กฐินมหาเศรษฐีเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นเนื้อที่ผมสั่งจากวัดมาเป็นเนื้อเนื้อแรกเลยนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อพัฒน์ นี่ครับ สวยไหมฮะ ดูดูนะครับ ก่อนกล้องไม่โฟกัสนะครับนี่ครับ ชมความสวยนะครับแต่ว่า ความคมผมว่ายัง ยังไม่เท่าไหร่ number หกศูนย์นะครับข้างหลังเป็น ยันใบโพหลวงพ่อเดิมนะฮะ นะครับจัดวาง จัดสร้างโดยวัดหางน้ำนะครับ ปลุกเสกทั้งหมดสามวาระนะครับโดยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม นะครับ ชมนะครับชมความสวยครับเนื้อเงิน เนื้อเงินลายธงชาตินะฮะ นัมเบอร์หกศูนย์สร้างเพียงเก้าสิบเก้าเหรียญดูดูนะครับ ดูความสวยงาม กล้องไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่ โอเคครับ สวยไหมครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะฮะดูความสวยงาม โอเค เหรียญที่หนึ่ง เป็นต่อไปเป็นชุดนี้นะครับชุด กรรมการ เหรียญกฐิน มหาเศรษฐีสร้างอุโบสถวัดหางน้ำนะครับ มามีทั้งหมดสามเหรียญ เราเริ่มจากเหรียญซ้ายไปขวาแล้วกันเหรียญที่หนึ่งครับ น่าจะเป็น เหรียญทองเหลืองนะฮะ ลงยาธงชาติ เลขนัมเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งนะฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับเป็นยันใบ โพเหมือนกัน ยังไม่ได้แกะนะครับอันนี้ เอามาให้ชมก่อน เหรียญที่สองเป็นเนื้อ น่าจะเนื้อนวะหน้ากากเงินนะฮะ ดูครับ ดูความสวยงามฮะ เบอร์หนึ่งห้าหนึ่งเหมือนกันนะครับทั้งชุด แต่ว่าเนื้อเงินนี่เลขหกศูนย์ นี่น่าจะสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดูข้างหลังครับดูยัน ดูนัมเบอร์ฮะ สวยงามไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ อัลปาก้านะครับลงยาธงชาติ หน้ากากอัลปาก้า ผมครับ สวยไหมฮะ ไม่ต่างจากเนื้อเงินเลย เลข number นะครับหนึ่งห้าหนึ่งเหมือนกัน ครับข้างหลังเป็นยันเหมือนกัน ผมมีอยู่ชุดเดียวนะครับเพิ่งสั่งมา ก็เอามาให้เพื่อนๆชมกัน แต่ถ้าใครสนใจราคาแบ่งปันก็ ทักมานะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมติดต่อกลับ โอเค อันนี้เนื้อเงินนะฮะ เดี๋ยวนี้ สวยจริงๆโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ฝากกด ติดตามกดไลค์ด้วยนะครับใครสนใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ สวัสดีครับ